สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับช่อง YouTube พี่บาสครับผมครับ มื้อนี้มาอัปเดตรถแห่บาสซาวด์ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ความคืบหน้าตอนนี้ ตอนนี้เฮ็ดไอ้หมวก ไอ้หมวกบัสแล้วครับ หมวกเสียง เอ่อ ของรถแห่ครับผมครับ หมวกหลังคาครับผมครับ รูปแบบจะเป็นแบบนี้แหละครับผมครับ ตอนนี้ได้เฮ็ดหมวกแล้วครับผมมื้อนี้ อัปเดตความคืบหน้าไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ ทางนี้ก็แปะแผ่นแปะหยังเต็มแล้วครับ อันนี้ก็เหลือตะแกรงครับ ตะแกรงติดหน้า ครับผม ตอนนี้ช่างเราก็ได้เฮ็ดหมวกบัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมมาอัปเดต อันนี้เราก็มี มีเสียงกลางข้างพร้อมครับ เสียงกลางข้าง ตัวนี้ก็สิเป็นราว อ่า ตัวยกเสียงกลางขึ้นครับ ยกเสียงกลาง เพื่อสิบ่ อ่า เวลาจอดเล่นเราก็ยกขึ้น เพื่อสิตรงแถวนี้สิบ่มีแนวบังครับ ครับผม นี่ช่างกำลังซ่อมหัว อะไรครับผม
เครื่องมันบ่แห้งกำลัง remap อยู่
remap อยู่ครับ
แม่น
ช่างกำลังจูน
กำลังออก
ครับผม นี่เรียบร้อย อันนี้มีเสียงกลางข้างพร้อมครับ เสียงกลางข้าง นี่เป็น เป็นบานเวทีครับ ซุ้มล้อเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ซุ้มล้อเฮ็ดเรียบร้อยครับ เป็นรูปกอไก่ครับผม เออเขาก็พาเอิ้นว่ากอไก่ครับ ซุ้มล้อเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ใส่เป็นบานเจ็ดครับ อันนี้ก็สิเป็น อ่า ห้องเครื่องปั่นครับ ใส่บานเจ็ดครับ ใส่บานเจ็ดเป็นห้องเครื่องปั่นตัวนี้ครับ ตัวนี้สิเป็นทางเข้า ทางลมเข้าห้อง mix ครับ สิได้ประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่าห้อง mix นี่เราสิติดแอร์ครับ ครับ ให้มันระบายเข้าจักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็สิติดแอร์ข้างในแล้วก็ ข้างนอกครับ นี่ก็จะเป็นประตูน้อยครับ ประตูน้อยห้อง mix ของหยังครับ ตอนนี้ก็ ประตู เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันกับหม้อแบตครับนี่ครับ เติมน้ำมันกับหม้อแบต เรียบร้อยครับ ทางเทิงเราก็เสริมเรียบร้อยแล้วครับ เสริมคานเรียบร้อยแล้วครับ ไฮดรอลิกก็เดินระบบเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ตอนนี้ นี่เราใส่ตีนช้างแล้วครับ ตีนช้างเพื่อค้ำ ค้ำยันบ่ให้รถเอียงครับ รถเอียง ครับผม ระบบไฮดรอลิกก็เดินเรียบร้อยแล้วครับ เหลือ เหลือ ปิดลายฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ ปิดลายฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้สิเป็นซุ้มล้อครับนี่ครับ ซุ้มล้อ ซุ้มล้อมาแรกแรกสิเป็นแบบนี้แหละครับ ก็สิตัดออก ตัดออกให้มันได้ส่ำนี้ครับ ครับผม อันนี้ก็สิเป็นภายในห้อง นี่ห้องเครื่องปั่นครับ นี่นะ ประตูเราก็เรียบร้อยแล้วครับ ประตู ครับประตู ประตูทางขึ้นครับ บันไดก็เรียบร้อยแล้วครับ บันไดเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ประตูปึ๊บ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ประตูบันได อันนี้เป็นห้องเก็บของครับ นี่ปั๊มไฮดรอลิกครับผม นี่สิเป็นที่วางปั๊มไฮดรอลิกครับ แล้วสิหาหยังมาปิดไว้ กันน้ำกันหยังเขาครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ โครงสร้างเรียบร้อยครับ นี่เป็นไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกดัน ดันชั้นเสียงกลางขึ้นปื๊บ ก็สิขึ้นฮอดพู้นครับ อันนี้ครับ ครับผม ช่องนี้ก็สิเป็นช่องของ อ่า ช่องเบสครับ ช่องเบสหน้าครับผม อ่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่เปิดได้พร้อมเด้อครับ ฝั่งนี้เปิดได้พร้อม สิปิดผ้า ปิดผ้าบังแดด บัง บังฝนครับ ให้นักดนตรีครับนี่ อันนี้เป็นไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกยันขึ้นปื๊บขึ้นครับ ครับผม อันนี้สายไฮดรอลิกเราก็เดินเรียบร้อยแล้วครับ แหน่ ช่องนี้ว่างครับ ช่องนี้ว่างบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง บ่ท่าครับ หาหม้องใส่ของครับ ต้อง ต้องเฮ็ดหม้องใส่ของหม้องนี้มันว่าง ครับ บ่ใส่ถังน้ำมันแหน่ ถังหยังแหน่ล่ะครับ ต้องเบิ่งก่อนว่ามีหม้องใส่อิหยัง นี่ปลวกมัดครับ ปลวกมัด ช่างก็ออกแบบให้เป็นที่เรียบร้อยครับ หมวกทรงตามใจช่างครับ ทรง ทรงตามใจช่าง นี่ครับ นี่ช่างโบกำลังเฮ็ดโลโก้ครับ เดี๋ยวครับ เออเป็นแบบนี้ครับปึ๊บ สวยงามครับตามท้องเรื่องครับ นี่กำลังเห็นโลโก้ติดข้างหน้าครับ ติดข้างหน้าตัวนั้นครับตรงกลางๆครับ สร้างไงครับสร้างโว้ครับ
แล้ว เอาลงซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นมันเสียงมันไพ่
ก็ได้เปลี่ยนหัวใหม่
ตัวนั้นมัน ตัวนั้นเบิด ไปบ่ได้
ฮะ
มันเบิดลวดเบิด
ต้องไปซื้อลวดนั่นน่ะ
ซื้อ มึงซื้อมาจากพันพันเท่าไหร่
พันกว่าบาท
พันสอง แล้วอย่างเจ้าสีโอ ปวดทรหดเลย ว่าไม่อย่าง โอ้บ่เปิดเนาะ
เอาไปแล้วใส่หมวกหนึงไปเตรียมหมวกหนึงมันสิไปอยู่
ตัวไป ว่าหามันก็ เอาเอา แม่หัว
โอ้เฮ็ดคือคนเป็นนี่ เฮ็ดปานคนเฮ็ดบ่เป็นหลาย
ทำนี่แหละใหม่ๆมันเป็นจังซี่แหละ กาวบ่ขีดเนาะ
นี่ตัวบังเสียงครับนี่
คิดไว้
คือเท่ เอ้ออย่างดีว่ะ
อ๋อร้านปิดแล้ว ร้านปิดแล้วครับ ถ้าอยากได้อย่างนี้โอ้กูบ่เข้าใจหรอกมันฮอดซ้ำบ่ล่ะ เมตรยี่ ตอนนั้นเมตรเท่าไหร่ก่อน
เมตรสิบแปด ข้างล่างบ่ฮอดดอกประมาณเมตรสิบ
เออทางใต้แห้งแต่น้อยลงมาอีกหน่อยนึง
ลูกวัดเทิงเทิงใส่
ลุงวัดมุมเทิงพุ่นสุดเลย
ให้มันต่ำมุมเลยเด้อ
พุ่นอ่ะ
พอดี
เอาให้มันต่ำมุม
ตามออกกลางมัน
พุ่นเลยเลขสองพุ่นไหม
มันเมตรสิบแปด
เมตรสิบแปด พอดีละ
อย่างนี้สิใส่เข่าหมูตัวนี้
เอ็กมดแดง ไอ้มด ไอ้มดแดง
อยากได้เสีย
แอน
โอ้ไปเอากันเดี๋ยวโดมาดูไป
โดนอีกแล้ว
เออ
สวัสดีครับย้ำลอยเบิร์ดสามขวดครับนี่สร้างอยู่นี่ คนละสามขวดนะครับไม่เป็นสามขวด
โอ้ภาษาขวดละสิบบาท ถ้าสามคนคนละสามขวดมันยังว่าท่านได้ซ้ำเบียร์ขวดหนึ่งอยู่
ยังมานี่
ไอ้นั่นก็บ่แม่นสิหมดแล้วติ
ล้างมือตัวเนาะ
กินเขาวแล้ว
วิมึงเบิ่งจากโมงแล้วมึงเนี่ยไป้หานาฬิกาเบิ่งเบิ่งไงเขาเบิ่งนาฬิกาเบิ่ง
โอ ถ้าได้เที่ยงครึ่งอยู่ครับล้างมือเหรอ เขางานเก้าโมงครับ
โอ้มาเจ็ดโมงหมดวันนี้มึงถามเบิ่งนี่เพิ่นสิกินข้าวต้มจวกๆอยู่
เอาสวัสดีแหละครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเอา บอยเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม
นะ ฝากไหน โอ้ฝากบ่เป็นดอกบ่ฝากกดเลยบ่ต้องฝาก
<laughs>
มีฝากแค่ไหน กดเอาเลย
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามแน่ครับสวัสดีครับ
เอาไปยังต้องฝาก